ผู้คนในแวดวงธุรกิจอาหารสัตว์กำลังปั่นป่วน ทำท่าจะเกิดวิกฤต
ค่ะ
เขย่าขวดกันสั้นนิดเดียว
อืม
วัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ ที่สำคัญก็มีอยู่หลายตัวหนึ่งใน ตัวที่มีความสำคัญ ต่ออุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์ก็คือกากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลืองย้ำ
กากถั่วเหลืองที่นี้ปัญหาก็คือว่าไอ้ถั่วเหลืองประเทศไทยมันผลิต ไม่พอใช้ดังนั้น
ต้องนำเข้า
จึงต้องเปิดช่องให้มีการนำเข้า การนำเข้านั้นก็มีทั้งนำเข้าในรูปเมล็ดถั่วเหลืองก็ได้แก่โรงงานน้ำมันพืช
ค่ะ
และนำเข้าในรูปของกากถั่วเหลืองก็ได้แก่โรงงานอาหารสัตว์
ค่ะ
และฟาร์มเลี้ยงสัตว์ใหญ่ๆที่เขานำเข้าวัตถุดิบเพื่อผลิตอาหารสัตว์เองนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของกากถั่วเหลืองเนี่ยนะ เนื่องจาก มันเป็นสินค้าการเมืองมันมีความอ่อนไหว จะให้นำเข้าอะไรอย่างไรต้องประคองชาวไร่ถั่วเหลืองในประเทศด้วย ดังนั้นคณะกรรมการนโยบายอาหารจึงเข้ามาควบคุมการนำเข้ากากถั่วเหลือง นโยบายคณะกรรมการนโยบายอาหารเขาจะออกประกาศ เปิดให้มีการนำเข้า โดยแต่ละครั้งที่ประกาศให้มีการนำเข้านั้นจะมีอายุประมาณ3ปีหมายความว่าประกาศนำเข้ากากถั่วเหลืองนะ
มีช่วงเวลา
ประกาศมาครั้งหนึ่งจะใช้ได้3ปี
ใช่ไม่ใช่ตลอดไป
ก็จะมาทบทวน3ปีครั้ง3ปีครั้ง
ค่ะ
ทีนี้ กากถั่วเหลืองที่นำเข้าภายใต้ประกาศการนำเข้าของกรรมการนโยบายอาหารนั้น จะมีประกาศกระทรวงการคลังประกบด้วย
อืม
ยกเว้นอากรขาเข้ายกเว้นภาษีนำเข้าว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
ดังนั้นประกาศ กรรมการนโยบายอาหารและประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการนำเข้าเรื่องภาษีนำเข้าจึงคู่ขนานจึงไปด้วยกันที่บอกว่ามีอายุ3ปีมันก็มีอายุ3ปี
เท่ากัน
ทั้งสองประกาศ คราวนี้เอาเพจขึ้นจอเลยนะครับ
ไปดูพร้อมๆกันว่าอะไรขึ้น
ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ประกาศนำเข้าและยกเว้นภาษีนำเข้ากากถั่วเหลือง
ค่ะ
ฉบับล่าสุด มันเริ่มปี 64 สิ้นสุดปี 66 หมายความว่าจะหมดอายุ 31 ธันวาคม 2566
อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี้ย
ก็ด้วยเหตุมันจะหมดอายุ 31 ธันวาคม 66 สมาพันธ์ปศุสัตว์และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทำหนังสือจี้ภาครัฐให้รีบพิจารณาออกประกาศฉบับใหม่ 2567 ถึง 2569
เพื่อให้ทัน1 มกราคม 67 จะได้ต่อเนื่อง
อันนี้สำคัญมันจะเกิดเว้นวรรคมันจะเกิดช่องโหว่มันจะเกิดสุญญากาศไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมครับ
จะได้ต่อเนื่องไงสิ้นสุด 31 ธันวาอันใหม่ก็มีผล1
จะได้ต่อเนื่อง
มกราคม 67
สมาพันธ์ปศุสัตว์ทำหนังสือจี้ภาครัฐไป3ฉบับฉบับที่1ทำไปเมื่อ
23 พฤษภาคม 66 ฉบับที่2 14 กรกฎาคม 66 และฉบับที่3 15 สิงหาคม 66 อันนี้เดือนธันวาแล้วนะ
เชื่อไหมครับคณะกรรมการนโยบายอาหารเพิ่งจะเรียกประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องนี้เมื่อ
20 ตุลา66
อ่ะไม่เป็นไร ทำหนังสือฉบับแรก23พฤษภา ฉบับที่2 14กรกฎาคมฉบับที่3 15สิงหา
ตุลาเลยเรียกประชุม
แต่ คณะกรรมการนโยบายอาหารเพิ่งจะมาขยับตัวเพิ่งจะมาขยับตัว20ตุลาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทีนี้โอเคก็ไม่มีอะไร
ถ้าทำตอนนั้นก็ยังทันอยู่
ก็ยังทัน
20 ตุลาก็ยังทันอยู่
เรียกประชุมแล้วก็มีมติ
เสนอเรื่อง
เสนอครม.เห็นชอบร่างประกาศฉบับใหม่ 2567-69 เดิมนั้นกระทรวงพาณิชย์ จะนำร่างประกาศคณะกรรมการนโยบายเข้าครม.วันที่
2พฤศจิกายน 2566 แต่ถูกขยับไปเป็น 12 ธันวาคม 66 เดือนหนึ่งเลยนะ
ก็ไม่ทราบสาเหตุ
จาก2พยไป12ทคเนี่ยเดือนหนึ่งเลยนะ
ก็ไม่ทราบสาเหตุ ขยับไป1เดือนเศษๆด้วยวัตถุประสงค์อะไรมีปัญหาอะไร ปรากฏว่า เมื่อถึงวันประชุมครม. 12 ธันวาร่างประกาศนำเข้าและร่างประกาศยกเว้นภาษีนำเข้ากากถั่วเหลืองถูกถอนออกจากครม.
แสดงว่าไม่ได้เข้าครม.ไง12 ธันวาที่เลื่อนมาไม่ทราบสาเหตุ
ไม่ทราบสาเหตุ ใครถอนถอนทำไม
แต่ไม่ได้เข้าครม. 12 ธันวา
ต่อไปนี้คือคำถามคือ
26 ธันวาคม 2566 ครม.จะมีการประชุมนัดสุดท้ายเรื่องนี้จะได้เข้าครม.หรือไม่สมมติเข้าและก็ผ่านคลังเองจะออกประกาศยกเว้นภาษีนำเข้าทันหรือไม่ให้ทัน1 มกราคม 67อ่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้26 ธันวาก็คือ วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เพราะวันนี้25
เรื่องนี้จะเข้าครม.นัดสุดท้ายไหม
ถ้าผ่านและเข้าสมมติ
ถ้าไม่เข้าก็ยุ่ง
ยุ่งใหญ่
แต่สมมติว่าได้เข้าแล้วก็ผ่านครม.ไม่ใช่ว่าไม่ยุ่ง คลังจะออกประกาศยกเว้นภาษีนำเข้ากากถั่วเหลืองทันไหม ปัญหามารออยู่เฉพาะหน้าและเพราะวันที่3 มกราคม 67
จะมีเรือกากถั่วเหลืองเข้ามาแล้ว1ลำและทั้งเดือนมกราคม 2567 จะมีเข้ามารวมทั้งสิ้น4ลำนะคะ 210,000 ตันหากประกาศนำเข้าและประกาศยกเว้นภาษีนำเข้าเอาประกาศใช้ไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นคะช่วยกันคิดนิดนึง
เอาอย่างนี้สมมุติว่าเรือขนกากถั่วเหลืองจากต่างประเทศเข้ามาถึงประเทศไทยละ
จอรอละ
ต้อง
ร
จอดรอประกาศยกเว้นภาษี
อประกาศ ให้มีผลบังคับใช้
ก็ต้องเข้าใจว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่หน้าท่า ทุกวันนะเขาชาร์
ใช่มาเดินทุกวัน
จรายวันนะ
ใช่มาจอดมาอะไรต่างๆมันคิดเป็นค่าใช้จ่ายหมด
ผมจำไม่ได้นะ
ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหม
น่าจะ วันละ 250,000
โอ้โห
ถ้าพร้อมๆกัน4 ลำต่อลำต่อลำต่อวัน
ต่อลำเหรอ ต่อวันด้วยต่อลำด้วย
ถ้า4วัน
คูณไปสิ
จะเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายหรือความเสียหายตรงนี้ใครรับผิดชอบ สมมุติว่ารอไม่ได้
สมมติอีก
ต้องขน กากถั่วเหลืองเข้าประเทศมาใช้ก่อนมาเลี้ยงสัตว์ก่อนมาผลิตอาหารสัตว์ก่อน ยอมเสียภาษีเต็มจำนวนไปก่อนแล้วไปขอคืนภาษีภายหลังหลังจากที่มีประกาศกระทรวงการคลังยกเว้นอากร
เรียกคืนทีหลัง ทำได้ไหม ทำได้ไหม
ทำได้ แต่
ใครจะทำ
รู้กันในแวดวงธุรกิจว่าการขอคืนภาษีใช้เวลาไม่ต่ำกว่า6เดือน
โอ้โห
รู้ไหม 210,000 ตันที่จะนำเข้ามาในเดือนมกราเนี่ยมูลค่ามันเยอะสมมุติว่าต้องเสียภาษีจ่ายภาษีไปก่อนแล้วขอคืนทีหลังภาระภาษีตก300กว่าล้าน
300 กว่าล้านรอไป6 เดือน
รอไป6เดือนเป็นอย่างน้อย
โอ้ดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายอ่ะ
คำถาม ก็คือระหว่าง6เดือนเป็นอย่างน้อย เงินที่เอกชนจ่ายไปก่อน300กว่าล้านเนี่ยใครจะรับผิดชอบเพราะมันมีต้นทุนของเงิน
นั่นแหละ ใช่
ของฟรีไม่มีในโลกมันมีต้นทุนของเงิน
ค่ะ อ่ะ
สุดท้ายเขาก็พูดกันอยู่ในแวดวงธุรกิจว่าถ้าอาหารสัตว์ถ้าจะเกิดวิกฤตในช่วงรอยต่อประกาศเก่าประกาศใหม่ เรื่องกากถั่วเหลืองและรวมถึงวัตถุดิบอย่างอื่นด้วยนะ โทษใครดีใครต้องรับผิดชอบ
อ่ะ ช่วยกันคิด